สวัสดีครับองค์นี้นะฮะ ก็เป็นพระสมเด็จ ยุคปลายพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ปิดแผ่นทองคำ นะฮะ ก็องค์บอกว่าเป็นการสร้างในวาระพิเศษสำหรับ เจ้าขุนมูลนายโดยเฉพาะ หลังเป็นหลังกระดานนะฮะอันนี้เป็นลายไม้มงคลนะฮะ เป็นการกดพิมพ์ เวลา เอามวลสารลงในแม่พิมพ์ จากนั้นก็เอากระดานไม้ที่มีลักษณะแบบนี้กดให้แน่นนะฮะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ ความเก่ามองเห็นชัดเจน จากร่องรอยของทองที่หลุดล่อนออกจนเห็นเนื้อด้านในซึ่งเป็นลักและลง นะฮะ ออกเป็นสีเหมือนสนิมทองแบบนี้นะครับ องค์พระ เนื้อพระจริงๆจะเป็นสีขาว สังเกตจุดขาวๆตรงซุ้ม นะฮะ ตรงฐานนี้นะฮะ พุทธศิลป์ยุคปลาย ก็คือ เราจะเห็นรูป หน้าแข้งพระบาท นะครับ เห็นฐานสิงห์เล็กคมชัด ฐานล่างมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวหัวฐานด้านขวาขององค์พระ จะตัดเฉียง นะฮะนอกนั้นเราก็ต้องมาดูกรอบกระจก องค์นี้ อาจจะมีการตัดพิมพ์ที่ชิดไปหน่อย จึงไม่เห็นเส้นกรอบกระจกชัดเจน หรือ ทองที่ลงปิดไว้ ปิดบังเส้น กรอบกระจกเส้นบังคับพิมพ์นะฮะแต่ด้านบนเราก็ยังเห็นเป็นเส้นบังคับพิมพ์อยู่นะครับ ตรงนี้พระเกศทะลุซุ้มนะฮะ เส้นชายจีวรชัดเจน สังเกตแผ่นทองที่มาปิด องค์พระนะฮะ จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ เริ่มจากตรงด้านนี้นะฮะแล้วม้วนไปนะฮะมาปิดสิ้นสุดตรงด้านนี้นะครับ ส่วนที่เราเห็นดำๆนี่ก็คือลักลงที่ลงไว้นะครับ การลงลักเนี่ยเพื่อจะปิดทองเนี่ยก็จะทาลงก่อน หรือชุบลงก่อนแล้วก็ลงลักดำลักแดงก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ปิดทองลงไป นะครับ ด้านในนะเราจะเห็นพระเกศอ่อนช้อยงดงามนะเหมือนจะพาดซุ้มออกไป นะฮะ เห็นเส้นลำคอชัดเจน เห็นพระอุระนูนเด่นนะฮะเห็นร่องสังกติเป็นหน้าท้องนะฮะตรงไล่ลงมาตรงหน้าท้องเป็นหลุมนะฮะเป็นร่อง เส้นชายจีวรฐานสิงเล็กคมชัดฐานล่าง มีร่องรอยยุบตัว นะครับ ด้านนี้นะฮะสังเกตแผ่นทองนะครับ แผ่นทองปิดนะฮะ ด้านในก็เช่นเดียวกันนะฮะมีความงดงามมาก ด้านนี้เราจะเห็นหน้าแข้งพระบาทให้เป็นรูปทรงชัดเจน เห็น เส้นชายจีวรชัดเจน หน้าอกนูนเด่นเห็นความคมของเส้นสกติ นะฮะ ฐานสิงคมชัดเล็ก นี่เป็นลายไม้มงคลนะฮะ บ่งบอกถึงว่า เป็นของตระกูลนี้สร้าง หรือช่างคนนี้เป็นคนกดพิมพ์ ช่างกลุ่มนี้เป็นคนกดพิมพ์ นะฮะ อันนี้โบราณท่านน่าจะทำสัญลักษณ์ไว้เป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะเพราะว่าพระสมเด็จยุคปลายมีการสร้างเป็นจำนวนมาก ดังนั้นขุนน้ำขุนนางทั้งหลายมาช่วยกันกดพิมพ์พระ อย่างเช่นมอบหมายให้เจ้าคุณนี้ขุนนั้น คุณพระคนโน้น ระดมกันสร้างพระขึ้นมากดพิมพ์พระขึ้นมา ดังนั้นสัญลักษณ์ต่างๆที่ปรากฏในหลังพระสมเด็จก็ บ่งบอกนัยยะเป็นลักษณะแบบ นี้นะครับ รูปนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ เราจะเห็นเนื้อในขององค์พระเป็นสีขาวนะครับ เห็นร่องรอยของลักสีดำนะฮะทองที่หลุดล่อนออกไป นะฮะ ภาพนี้นะฮะเป็นลักษณะของทอง ที่หลุดออกไป และเห็นเนื้อลักข้างในเป็นสีดำเป็นเม็ด เป็นริ้วๆแบบนี้นะเป็นก้อนเป็นก้อนเป็น สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ธรรมชาติเท่านั้นที่จะสร้างได้นะครับ อันนี้ลักทองนะฮะลัก ทองที่หลุด นะฮะเห็นลักข้างในสีดำยังออกเป็นสีแดงๆแบบนี้แสดงว่าทองหลุดออกไปไม่มากแต่ก็ยังพอเห็นลักที่อยู่ข้างใน นะครับ สมัยก่อนก็นึกว่าสีลักษณะแบบนี้จะเป็นสีของสนิมทอง นะฮะแต่เมื่อเรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงในปัจจุบัน ก็จะเห็นชัดเจนว่าเป็นสีของทองที่หลุดออกไป ทำให้เห็นเนื้อ เห็นสีของลักที่อยู่ด้านในนะครับ ความเก่าชดปรากฏชัดเจนนะฮะ ธรรมชาติสร้างนะฮะมนุษย์ทำไม่ได้แบบนี้นะครับ อันนี้รอบๆบริเวณพระศอรอบๆพระพักตร์ นะฮะ ความเก่าปรากฏชัดนะครับ เส้นซุ้ม สีแบบนี้ประกอบนึกว่าเป็นสนิมทองนะครับ ฐานสิงห์ เข่าขวา เข่าซ้ายเส้นชายจีวร พระอุระหรือหน้าอก ซอกแขนลึก พระเกศเส้นซุ้มทะลุซุ้มออกไป พระพักตร์ สีขาวของเนื้อพระ คราวนี้เรามาดูนะฮะด้วยกล้องกระขายสูง เส้นพระศอเห็นชัดเจนนูนเด่นนะครับ พระอุระ สีดำของลัก ในส่วนที่ต่ำนะฮะ ลักทองอาจจะลงไม่ถึง ทองอาจจะลงไม่ถึงก็ทำให้ปรากฏ มีให้เห็นเป็นส่วนน้อย นะครับ พระลักษณะเดิมๆนะฮะ การดูดของลักทอง ก็เป็นธรรมชาตินะฮะ ปกติพระที่ลงรักปิดทอง ทั่วไป ในส่วนที่สูงอย่างเช่นวงแขน หน้าอกใบหน้าลำ ตรงองค์พระ เนี่ย จะไม่มีลักทองที่มาเกาะไว้จะหลุดหมดนะฮะ ลักทองจะติดอยู่แต่ด้านส่วนที่ต่ำ นะฮะแต่ว่าพระชุดนี้นะฮะการปิดทองแบบทั้งองค์แบบนี้ นะครับ จะปรากฏทอง ยังติดอยู่ในส่วนที่สูงนะฮะ ก็แสดงว่าเป็นพระที่ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเป็นพระเก็บนะฮะ มีคนเคยเช็คค่าทองคำแล้วนะฮะ เกิน 80% นะครับ คงบอกว่าเป็นการสร้างสำหรับ เจ้านายโดยเฉพาะ ทองคำบริสุทธิ์ทองคำแท้นะฮะ 80% ขึ้นไป พระชุดนี้นะฮะมีหลายพิมพ์นะฮะ7 ชั้นก็มีนะครับ พิมพ์เส้นด้ายก็มีฐานแซมก็มีเกศบัวตูมพิมพ์ปกโพ มีแทบจะครบทุกพิมพ์ในพระสมเด็จนะครับ ความเก่าความเป็นธรรมชาติเป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตมาดูนะครับ พระเลียนแบบพระใหม่จะไม่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ คนที่เคยมีพระ แบบนี้ผ่านตาพระแบบนี้เห็นทอง ก็รู้ว่าเป็นพระแท้นะครับ พระแบบนี้นะฮะในงานประกวด นะจากข้อมูล โดยท่านอาจารย์สุเทพที่เคยออก ทีวีมาแล้วนะฮะบอกว่าพบเจอครั้งสุดท้ายเมื่อปีพ.ศ. 2529 นะฮะ รายการของท่านอาจารย์สุเทพนี้ก็ออกอากาศมาประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับ ท่านบอกว่าอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่เคยมีใคร พบเห็นหรือนำมาประกวดอีกเลยนะฮะ จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ ในชมรมอนุรักษ์ที่จัดงานประกวด ก็เริ่มมีพระ แบบนี้ นะครับมาประกวดกันนะครับ ดูด้านหลังนะฮะ ทองยังติดเต็มนะฮะ การหลุดล่อนก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะฮะ งดงามมาก หลังกระดานหลังไม้มงคลแบบนี้ นะครับก็มี ความเป็นสิริมงคลนะครับ ดูง่ายนะฮะภาพแบบนี้ พระที่ลงรัก ปิดทองทึบทั้งแผ่นแบบนี้นะฮะ หรือเขาเรียกว่าพระบูทองคำนะครับ ปรากฏว่ามีคนไปใช้บูชาแล้วมีพุทธคุณสูงมากนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ในแง่ของโลกโชคลาภโภคทรัพย์ก็ชัดเจนก็คือมีทองคำนะครับ แล้วก็ พระ แบบนี้นะฮะเป็นพระที่คัด พระสวยเท่านั้นมาใช้มาทำนะครับ เพราะว่าเป็นการทำให้ เจ้าขุนมูลนาย นะเป็นการทำในวาระพิเศษ ดังนั้นต้องมี การคัดกรองพระที่งดงามเท่านั้นเอามา บุแผ่นทองทึบแบบนี้นะครับ ใครได้เอามาขึ้นคอบูชาก็ถือว่าเป็นสิริมงคล อย่างยิ่งนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ